สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูไก่ตุ๋นเห็ดหอมวุ้นเส้นนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้อไก่บ้านนะครับ ซื้อมาแล้วก็ให้เราสับเป็นชิ้นพอประมาณ วุ้นเส้นนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาใช้งานก็ให้เราแช่ให้นิ่มก่อนนะครับ ต้นหอมครับ หั่นเป็นท่อนพอประมาณ เห็ดหอมให้เราแช่น้ำแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะครับ ขิงกับกระเทียมนะครับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส เกลือ พริกไทยป่น น้ำมันงา ซีอิ๊วดำหวาน โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาหมักไก่กันก่อนนะครับ เนื้อไก่นะครับ วันนี้ได้เป็นไก่บ้าน จะเป็นไก่เลี้ยงแบบลูกผสมนะครับ น้ำมันงานะครับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็พริกไทยป่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็หมักไว้ 10-20 นาทีนะครับ น้ำมันนะครับ เล็กน้อยก็พอ หลังจากนั้นเราก็นำขิง กระเทียม แล้วก็ต้นหอมนะครับมาผัด สูตรนี้พอดีได้มาจากรายการทำอาหารของจีนนะครับ เห็นแล้วน่าทานเลยลองมาทำทานดู ตอนนี้ขิงเราก็หอมแล้วครับ เราจะตามด้วยเนื้อไก่นะครับ หอมมากเลยครับ เราจะผัดให้ไก่เปลี่ยนสีเลยนะครับ เห็ดหอมครับ เราจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานเล็กน้อยนะครับ น้ำเปล่าครับ นำฝาหม้อมาปิดไว้นะครับ เราจะชิมรสชาติดูนะครับ ปรุงรสนะครับด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ เราจะชิมรสอีกครั้งนะครับ ชิมรสชาติได้ที่ก็ตามด้วยวุ้นเส้นเลยครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วเราก็จะปิดฝาไว้อีกรอบนะครับ โอเค ตอนนี้วุ้นเส้นเราก็ นุ่มแล้วครับ เราก็จะตามด้วยต้นหอม ปิดท้ายนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้ต้นหอมสลด เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในชามนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูไก่ตุ๋นเห็ดหอมวุ้นเส้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันดีอย่าบอกใครทีเดียวเชียว คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai.com ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ